Holiday Inn Vana Nava ห้องนอนมี สองร้อยเก้าสิบสาม ห้อง เป็นโรงแรมแห่งแรกในเอเชียของ Holiday Inn ที่มีสวนน้ำบริการด้วยกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะหนุ่มๆ น้องๆอ่ะเล่นซีรีส์กับเรา Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เรา
โอ้ย
ก็ไม่รู้สินะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเตะบอลเก่งๆอุ้ยวิวดีมาก ถ้าใครมาที่เนี่ยจะต้องขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้ เพราะว่าเป็นจุดแบบเช็คอินเลย เครื่องดื่มที่เนี่ยขึ้นชื่อมากบาร์เทนเดอร์ที่นี่เขาได้รับรางวัล
ครับสวัสดีครับ
Rising Star
เป็นไง
อืมสมแล้วที่ได้รับรางวัลค่ะน้อง
เอ้
ขอบคุณ
เป็นโต
ย
ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family เทปนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเราอยู่ที่หัวหินด้วยเนาะ
Downtown Family พิเศษมากๆไม่ได้มาตั้งแต่ต่างจังหวัดมานานมาก
แล้ว ใช่แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะหนุ่มๆสองหนุ่ม
อืม
สวัสดีคร
ค่ะน้องโชกุนแล้วก็น้องเฟ
เฮ้ยสา
ิร์ส
ับสวัสดีครับ
มหนุ่มดิ
ก็อยู่อยู่อยู่แล้ว เราเชิญน้องๆมา เพราะว่าน้องๆอ่ะเล่นซีรีส์กับเรา Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราเป็นซีรีส์วายค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สปิยังกูลนะครับ อยู่ในเรื่อง Deep Night The Series นะครับ รับบทเป็นเวลาครับ
เป็นนายเอกค่ะ
โชกุนครับ ชื่อจริงชื่อปารมีเทระรุณครับ ตอนนี้ก็รับบทเป็นเข็มทิศครับผม
เป็นพระเอกค่ะ สองคนนี้เขาคู่กัน แล้วอยู่อ่ะ
อืมดีเจเจมส์ครับเป็นอ่าดีเจแห่งอ่าบาร์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามาเที่ยวกันที่หัวหิน เราอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Vana Nava เป็นโรงแรมแห่งแรกในเอเชียของ Holiday Inn นะคะ ที่มีสวนน้ำบริการด้วยกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ห้องนอนน่ะเขามี สองร้อยเก้าสิบสาม ห้องนะคะ
สองร้อยเก้าสิบสามโอ้โห
แล้วก็ ใช่
เยอะมาก
เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
เยอะมาก
อืม
แล้วสระว่ายน้ำของเขาอะอยู่ชั้น ยี่สิบหก เป็นสระว่ายน้ำแบบไร้ขอบสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของหัวหินได้
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาและยิ่งไปกว่านั้นชั้น
ครับโอ้
ยี่สิบเจ็ด เขามีสกายบาร์ค่ะ เป็นบาร์กระจกอะที่ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวได้อะไรได้
นอกจากนี้ก็ยังมี Facility ต่างๆ อีกมากมายเลยครับ บริการฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากว่าใครปวดเมื่อยตัวก็สามารถใช้บริการสปาได้ที่ ที ทรี Spa ครับ ครอบครัวไหนเนี่ยมีเด็กมาพักอาศัยด้วยก็สามารถพาน้องๆไปเที่ยวที่ Kids Club ได้เลยครับผม
ลูกค้าที่พักที่นี่นะครับ เล่นสวนน้ำฟรีจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เล่น
ใช่
กี่วันก็ได้ครับผมเนี่ยครับก็จะได้ wristband นี้มาแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำได้ครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า
นี่ wristband นี้
สิบสอง ปีนะพักฟรีเล่นน้ำฟรี
เฮ้ยฟรี
แล้วก็
ก็
หมด
กินฟรี
ฟรี
รับรองว่าฟรีตลอดทั้งทริป
เราย้อนอายุกันดีกว่าไปต่ำกว่าสิบสอง
เออใช่ใช่ ไม่น่าโตเลยเออนอกจากนี้มีห้องเกมด้วยห้องเกมนี้น่าตื่นเต้นมากมันจะมีไฟนีออนอะดึงดูดเราเข้าไป
เข้าไปดูกันดีกว่าป่ะ นี่คือ game room ค่
ใช่แล้ว
ครับผม
ะ
สวยงาม
กว้างดีอ่ะ เราเริ่มต้นเลยไหม
เคยเล่นไหม
เคยสิ เราจะได้คอยตามจำนวนห้องพักจำนวนคืนด้วย ห้องหนึ่งอ่ะเราจะได้อยู่แล้วหนึ่ง พี่อ่ะพักแบบ two bedrooms พี่จะได้มาสามเราแบ่งเป็นทีมไหม
ครับ
ใครแพ้ออก
ได้ครับ
อ่าได้
อ่ะงั้น
อ่ะให้คุณสองคนอยู่ด้วยกัน
เอาเอายังไงเอาจะแบ่งกันยังไง
แม้นะทานอยู่ตัดอย่างนี้อยู่จะเอาไอไปอยู่ทีมอื่นใช่ไหม
อ่าใช่
นางทำอย่างนี้ นางจะเอาเฟิร์สไป
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป อ่าครอบครัวเราไปอยู่ด้วยกัน
รักขึ้นมาทันทีเลยนะ
ใช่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 
รักขึ้นมาทันทีเลย เออ เริ่มแล้วนะ
ไม่เสียย้ายใส่เกม
ครับ
หยอดเลยนะ
ไปแล้วอ่ามันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ้า สู้
อุ้ย
เอา
ๆว้า
อ้าว
แพ้แล้ว
ว
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอา
เอ้าหนึ่งเท่า
อ่า
เล่นอยู่คนเดียว
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ห้ามชนะพี่
ห่างกันเด้อ
เอาชนะพี่ย่า
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ผมกันแล้วนะ
อ่า
โอ้ย
โอ้ย อ่ะอ่ะเราจบเกมกันแค่นี้ดีกว่า เรามีอะไรตั้งเยอะแยะที่เราต้องเล่นอ่ะ
โอ้ยมีภูด้วย
มี pool ด้วยค่
นี่เกมต่อไป
กูด้วย
ะ มี pool แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เขาเรียกเกมอะไรนะ
ฟุตบอลฟุตบอล
นี่อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย
เคยเล่นไหม
อันนี้ก็สนุก
เฮ้ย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 
อ้าวพี่โจทำไมไม่เอาตัวไว้
หนึ่ง
ก็ไม่รู้สินะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเตะบอลเก่งๆ
เอ้ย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 
โอ๊ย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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่โจระวัง
เราเล่นกันเบามากเลย
เบาๆมาก
ครับเปลี่ยนเกมไหมผมว่าเกมนี้เราไม่ใช่ทางว่ะ
เอาคะแนนให้เราค่ะ
โอ้ยเกมนี้ผมเล่นไม่ได้
ที่นี่มีเกมแข่งรถด้วยที่มันมีพวงมาลัยให้เล่นอ่ะ
เบรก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 
รู้สึกดูไปดูมาทำไมปวดหัวอ๋อดิฉันสายตายาวค่ะมันใกล้ไปนิด เร็ว เร็ว
เร็วเร็วกว่านี้
เร็ว
เร็วกว่านี้
เร็วแล้วครับเนี่ย
เร็วกว่านี้
นี่จะแหกโค้งแล้วครับผม
ผมว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วล่ะครับ
นั่นน่ะดิ
น่าจะสนุกจริงๆแหละ
จริง
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนให้คนอื่นเล่นเลย
ไม่ลุกกันเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรเขามี
ครับ
play ตรงนู้นอีก
อ่าใช่
พี เอสห้า เดี๋ยวเราไปเล่นกันได้
ได้
นะแต่ว่าตอนนี้ให้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่ายังมีอะไรอีกเยอะเลยที่โรงแรมนี้เขามีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อ่ามาถึงห้องพักแล้วค่ะไปเราไปนั่งเมาส์มอยนั่งคุยกัน
เฮ้ยมันกว้างอ่ะ
ใช่ห้องที่นี่เขาน่ารักเรานอนกันได้แบบสี่คนนอนได้
ใหญ่มาก
สิบสี่คนยังได้
โอ้โห
สิบสี่เลยครับ
อันนั้นก็เวอร์ไป คือต้องบอกว่าที่ Holiday Inn ที่เนี่ยมีห้องพักทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม ห้องเขาแบ่งเป็นแบบแปดชั้นด้วยกัน
เยอะมาก
วิวเป็นยังไงนะ
อืม ก็จะมีวิวอ่าภูเขาแล้วก็วิวทะเลแล้วก็วิวทะเลชั้นสูงนะครับ
ทะเลชั้นสูงก็คือ
ใช่
ชั้นสูงมาก
อยู่
ใช
บนบนใช่ค่ะ
่
ห้องที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นห้องสวีทนะครับ เป็นเตียงใหญ่มาก เป็นเตียง king size เลยครับ แล้วเกิด
มีไซส์
ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นก็คือเป็นระเบียงแบบระเบียงชั้นสูงมาก ซึ่งสูงจริงๆ เพราะว่าโรงแรม
ค่ะ
Holiday Inn ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นแบบโรงแรมที่สูงที่สุดในหัวหินเลยครับผม
อ่า
แล้วห้องทั้งหมดมี type อะไรบ้าง มาเริ่มห้อง type แรกนะคะ เป็นห้อง Standard ค่ะ ซึ่งจะมี สาม วิวด้วยกันนะคะ ก็จะมีวิวภูเขา วิวทะเล แล้วก็วิวทะเลชั้นสูงค่ะ สามารถเลือกได้ระหว่างเตียง king หรือว่าเตียงเดี่ยวนะคะ ขึ้นอยู่กับห้องว่างของโรงแรมค่ะ พร้อมด้วยตัวเลือกนะคะ หมอนที่คุณชอบ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ และที่สำคัญนะคะ ทุกท่านที่เข้าพักยังสามารถเข้าใช้บริการสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิล
อ่าห้องต่อไปนะครับ ห้องสวีทเตียง king balcony นะครับ ผู้ใหญ่นอนได้สองคนเด็กสองคน ความพิเศษของห้องนี้นะครับคือคือเราสามารถเปิดหน้าต่างจากหน้าเตียงของเราเลยครับ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลอ่าวไทยนะครับ
แล้วห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่มีห้องนั่งเล่นที่ใหญ่มากเลยครับ
ห้องนั่งเล่นว่าใหญ่แล้วใช่ไหมครับมีห้องน้ำใหญ่กว่า
อืม
ใหญ่กว่าครับ
ใช่ครับมี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สองส่วนก็คือห้องน้ำสามารถนั่งแช่อ่างแล้วก็มองไปดูวิวแบบสวยๆได้เลยก็
ยังมีห้อง kids suite อีกนะคะ แบบหนึ่งห้องนอนก็คือจะมีเตียงใหญ่สำหรับพ่อแม่หนึ่งเตียง
อืม ครับ
แล้วก็มีแยกห้องนอนสำหรับลูกอีกนะคะ เป็นเตียงสองชั้นก็คือห้องเนี้ยห้าสิบสอง ตารางเมตร ผู้ใหญ่นอนได้สองเด็กนอนได้สอง
เออแล้วก็เตียงคู่ก็แบบน่าจะชอบกันนะ เพราะว่าจำได้ตอนเด็กแบบอยากมีอยากมีมาก
เนาะเวลามีเตียงสองชั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ Family Room ที่เนี่ยสมมติว่าถ้าเรามาแบบครอบครัวใหญ่ขึ้นไปอีก เขาก็จะมีเป็นแบบสองห้องนอนแล้วก็สามห้องนอน อันนั้นโอโถงเลยกว้างเลยอะ
อ
อืม
ค่ะ
ืมอืม
มาเป็นครอบครัว
ใหญ่
ใช่
มากัน
มาก
สำหรับใครที่อยากรู้ราคาของห้องนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ใต้นี้ได้เลยครับ
ซึ่งโปรโมชั่นที่นี่ก็มีเยอะมากเลยนะครับ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ มีรายละเอียดให้เช็คอีกเยอะมากเลยครับผม
เราพูดถึงห้องพักกันไปแล้วนะคะ ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้
อืม
อุ้ยชอบมากค่ะ มาถึงแล้วค่ะสปา ที ทรี Spa ค่ะ จองนวดอโรมาไว้
ได้ค่ะของเราตัวที่เป็นอโรมาก็จะมีเอ่อเป็น
ค่ะ
หกสิบ นาที เก้าสิบ นาที แล้วก็จะมีตัวที่เป็น
ค่ะ
Swedish ที่น้ำหนักแล้วก็เทคนิคจะแตกต่างกันค่ะ
อือหือ ชอบแบบเบาๆอะค่ะ
ชอบแบบเบาๆเดี๋ยวเพิ่งแนะนำเป็นตัว Aroma Therapy นะคะ
ได้เลยค่ะ ความโดดเด่นของสปาที่นี่คืออะไรอะคะ
เอ่อที่นี่จะเป็น Family Hotel นะคะที่เราโดดเด่นจากโรงแรมอื่นหรือสปาอื่นๆก็จะมีตัว Treatment เกี่ยวกับเด็ก
อื
คุณแม่กับน้องนวดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น Aroma Oil ท่าละหกสิบนาที
ม อ๋อ อุ้ยวิวดีมาก
โอ้
และตอนนี้นะเราอยู่บนชั้น
สวยมาก
ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
มาก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรมากครับ
ซึ่งบริเวณนี้มีชื่อว่า Sky Deck
อืม
เป็นของวานานาวาสกายนะครับ
ค่ะ มีใครกลัวความสูงบ้างคะบน
ไม่อยากจะพูด
วันนี้ไป
กลัวเหรอ
ก็ถ้าถ้ามองลงไปข้างล่างมันก็จะกลัว
ใครที่มายืนตรงนี้ก็ต้องแสดงความกล้าหาญเหมือนกันเพราะว่ามันมอง
แสดงว่าเรากล้าหาญมาก
มันมองลงไปแล้วมันแบบเนี่ย
มันอู้
ถึงพื้นเลยอ่ะ
เออ
แต่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครมาที่เนี่ยจะต้องขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้เพราะว่าเป็นจุดแบบเช็คอินเลยก็ว่าได้นะคะของ
อืม
ใช่ ใช่
Holiday Inn หัวหิน
เป็นจุดพีคของที่นี่
ใช่ อยู่บนชั้น ยี่สิบเจ็ด นะคะ สามารถมองเห็นวิวภูเขา วิวเมือง แล้วก็วิวทะเลนะคะ
อืมเออแต่วิวสวยนะ
แล้วต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในหัวหิน
อืม
อืมถึงว่า
อืม
ใช่ครับ
มีสวนน้ำเป็นวิวอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ
อืม
อ๋อ นี่เป็นรูปคู่ครอบครัวครับ
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
อ่าถ่ายด้วยกันเลยอ่ะ
มามามา
อ่าฮะ
ดูเป็นรุ่นเดียวกันไหมคะ
ดูเป็นรุ่นเดียวกันครับ
โอเค
อ่าสองสามโอเค
เหมือนตัวปิวนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ต้องรีบถ่ายเพราะว่าเสียว
เหมือนไม่เต็มใจ
<laughs> ข้างนอกสวยขนาดนี้ ข้างในก็ต้องสวยเหมือนกัน
ถูก
อ่าใช่
แต่ผมแอบเห็นว่าข้างในมีข้าวขายด้วยครับ
มัน
พูดจาเหมือนขายข้าวแกงยังไงก็ไม่รู้
เหมือนขายข้าวแกงอ่ะ
<laughs> เขามีอาหารให้เรารับประทานข้างใน
เออ อ่าฮะ
อย่างนี้แล้วกันเนาะดูดีกว่าไหม
ดูดีกว่าครับ
ไปงั้นเราเข้าไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
หรือไปซื้อข้าวแกงดี นี่ค่ะอาหารก็มาแล้วเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้นะคะเป็น cold cut นะคะแล้วก็มีซาชิมิ bowl มีฮอกไกโด scallop นะคะแล้วก็โรมาโนพิซซ่า ไปงั้นเรากินกันไปคุยกันไปแล้วกันนะอายุจัดเลยชอบห้องไหนสุด
เออ ชอบห้องสวีท
ห้อง ก็คือห้องนอน
<laughs> ผมชอบ game room
game room นี่คือแบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
สนุกมาก มันมากครับ
สปาก็ชอบครับ
สปาคือแบบโอ้โหดีมากนวดดีมากเลยอ่ะนี่คือหิวมากใช่ไหม
<laughs>
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับชอบรายการแบบนี้อยู่แล้วดีใจที่ได้มาร่วมรายการกับพี่ยาครับ
อือหือ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลัง present งานให้อาจารย์ฟังอะไรเงี้ย
ใครอาจารย์พี่อาจารย์
พี่ธัญญาครับ
อ้าวแล้วคุณผู้ชมล่ะคะ
เพราะไม่เห็นเขาครับ
เลยไม่รู้ นี่นะต้องบอกเลยว่าวันที่ถ่าย pilot อ่ะเขาถ่าย love scene กันเขาอุ้ยถ่ายแบบว่าไม่เขินไม่อาย
เออแบบ สุด
แต่พอมาถ่ายกับพี่เป็นไงคะบอกคุณผู้ชมเลย
เกรงมากครับ
ๆเกรงมาก
เก่งมากจนถึงขั้นอะไรรู้ป่ะในเรื่องเราเป็นแม่ลูกกันใช่ป่ะโดนแม่ตบตบพัว
โห
จับหน้าข้างไหน
อ่า
จับหน้าข้างนี้ครับ
ผิดฝั่ง
<laughs>
แล้วผมก็นั่งผมก็รู้สึกแบบเกรงพี่ย่าเหมือนกันแบบตอนถ่ายวันแรกๆแบบเรารู้สึกว่าเราเห็นพี่ย่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราดู
<laughs>
เราควรดีใจหรือเสียใจ
แล้วแบบ คือแบบเวลาอยู่แสดงมันมีออร่าที่แบบ
อืม
ใช่ครับ
ทำให้ทั้งทั้งห้องเขาทึ่ง
อืม
เดี๋ยวต้องคอยดูในซีรีส์ Deep Night The Series
ใช่ครับผมเฟิร์สก็รับบทเป็นเวลานะครับผมเป็น host ตัวท็อปของดิฟในบาร์นะครับ
ใช่
ผมก็ รับบทเป็นเข็มทิศนะครับ ซึ่งเล่นเป็นลูกพี่ธัญญาเลยครับผม เป็นลูกเจ้าของบาร์ครับ
ใช่ ซึ่งไปหลงรักกับ host เรื่องราวมันก็จะแบบมีอะไรที่มันสนุกสนานเกิดขึ้น อุ๊ย เครื่องดื่ม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนออกนอกเรื่องนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องดื่มที่เนี่ยขึ้นชื่อมาก เพราะว่าบาร์เท
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นเดอร์ที่นี่เขาได้รับรางวัล
ครับ
Rising Star ใช่ไหมคะ ค่ะ น้องเป็นต่อค่
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เมนูที่เอามาเสิร์ฟเรามีอะไรบ้างอะ
เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยครับ
อ่าฮะ
represent ความเป็นหัวหินนะครับ ชื่อว่า Ginger Singer Smash ครับเราใช้ขิงสดแล้วก็เป็นหัวหิน
อืม
Pineapple ครับ ตัวนี้จะ refreshing ครับผม
อ๋ อ
ตัวถัดไปนะครับ มีชื่อว่า Ruby Martini ครับ จะมีสีสันที่ร้อนแรงก็คือเป็นสีแดงตัวถัดไปเป็นไฮไลท์ของเราเลย
อ่า
มีชื่อว่า Sky High Fish นะครับก็คือ
ใช่ไฮฟิ
กาไฮฟิช
ใช่ครับ เราจะใช้เป็นอัญชันนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ สุดท้ายเลยนะครับ Berry Smash ครับผมเป็น
ค่ะ
original จะเป็นสไตล์อเมริกัน ถ้าคนที่ชอบดื่ม refreshing drink แบบอเมริกันก็จะชอบตัวนี้ครับผม
และเห็นว่าสามารถ create เมนูให้กับพวกเราได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม ครับผม
เอาคอนเซปต์เลยไหมคะ
ครับ
ได้
ครับ
Downtown คือ downtown เนี่ยมันมาจากดาวก็คือพิธีกรที่แบบว่าเป็นดาว
ถึงแบบ
town ก็คือเมือง
คือเมือง
ใช่ดาวเทา
ใช่
อ๋อครับ
เมือง
ก็เลยเป็นเมืองของเหล่านักแสดงของอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ downtown แล้วอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ
Deep Night ครับ ก็ความเป็น Deep Night ก็จะมีความเซ็กซี่แล้วก็ซับซ้อนได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยว create จัดให้ครับ รอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอ
ขอบคุณครับ
ได้ครับตั้งตารอ
เลยค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
เลยครับผม
มากครับ
ะ
<laughs>
อร่อย
อร่อยมาก
กลิ่นเหมือนมีน้ำหอมเลย
ใช่ป่ะ
มันหอมหอมอ่ะ
มันมันเหมือนน้ำหอมแบบ
มีความหอมอ่ะ
เออ อันนี้มันก็จะไฮโซหน่อย โอ้อันชันเลย อันนี้สดชื่นอันอันนี้สดชื่นดี
ขอสตาร์ทด้วย Deep Night ก่อนนะครับ
Deep Night ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็มีชื่อว่า Aviation in the Deep Night ก็คือ เป็นเที่ยวบินที่พร้อมที่จะค้นหาสิ่งต่างๆ ในค่ำคืน Downtown ครับผม
ค่ะ แล้วตรงนี้คืออะไรคะ เป็นแบบ
ใช่ครับ เป็นเหมือน
ดาวตกเหรอ
ใช่ครับ แสงที่เปล่งประกายออกมาจากดวงดาวครับ
อืม
ชิมเลยนะ ไม่รอช้า
ได้ เป็นไง
อืม อร่อย
อร่อย
สมแล้วที่ได้รับรางวัลค่ะ
เอ้
ขอบคุณ
น้องเป็นต่
ย
ครับ ขอบคุณนะ
อ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Enjoy นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เด็กๆชิมไหม
กินแล้วมันนึกถึงลูกอมอะไม่รู้ว่ามันแปลกดีแบบน่าค้นหาจริงๆ
อร่อยนะ
นึกถึงอะไร
ผมนึกถึงน้ำเขียวครับ
กลิ่นเหมือนเครื่องสำอางไงไม่รู้อะ แต่รสชาติแต่แต่มันมีความเปรี้ยวเลยอะ
<laughs> มันมี เหมือนอันเนี้ย ใช่ แต่ละอันมันก็จะมีแบบอย่างอย่างเมื่อกี้อยู่กินแก้วนี้อยู่นึกถึงเครื่องสำอางใช่ปะ
ใช่ใช่มันเหมือนกลิ่นลิปสติกหรือหรือรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยใช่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 เขาอาจจะคิดถึงนะแบบเออมัน
มีกลิ่นหอมหอม อร่อย
downtown ไง หรือเปล่า
เออ ก็เป็นได้นะอ่ะเรื่องซีรีส์ต่อนะคะก็คือเข็มทิศก็จะเล่นเป็นลูกเป็นลูกชายที่แบบเป็นหลงรักเวลา
ครับครับ
เวลาก็จะเป็นเด็ก host ในในบาร์
นะฮะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
ครับส่วนผมอ่ะเล่นเป็น
เป็นดีเจ
ดีเจเจมส์ครับ
ใช่ดีเจเจมส์จะจะเป็นคนที่รับฟังปัญหาของทุกคนค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นเรื่องราวในบาร์ที่มันเกิดขึ้นสนุกค่ะ ต้องรอติดตามทริปหน้า
ครับ
เราก็ยังอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่นสวนน้ำจะสนุกแค่ไหนนะคะใน
ใช่
Dowtown Family แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ
มีอะไร
วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้ากับรายการอะไรคะ
Downtown
Downtown
เจ้าแฟมิลี่
Family ครับ
Family
ทางช่องอะไรคะ
อมรินทร์
อมรินทร์ เอช ดีสามสิบสี่ค่ะ
ใช่สาม
ใช่แล้ววันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบ
สวัสดี
ส
าย
ค่ะ
วัสดีครับ
ห้องนั่งเล่นใหญ่มากก็คือสามารถทำกิจกรรมอะไรอะไรก็ได้เลยครับในห้องนี้
กิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไรอ่ะ
อุ๊ย
เออ
รองพื้นได้กินบ่อยเหรอ
ก็ทำงานในวงการมันก็ต้อง นั่นแหละ
ก็จะเห็นสวนน้ำ
แล้วส่วนน้ำก็จะเห็นเราไหม
Amarin Tiwi.